ประวัติหญิงรฐา หญิงรฐาหรือรฐาโพงาม เดิมมีชื่อว่าวีรวรรณโพงามค่ะ หญิงเกิดเมื่อวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบหก นะคะ เป็นนักร้องและนางแบบนักแสดงชาวไทย ลูกสาวของคุณแม่น้อยโพงาม นักแสดงตลกที่มีผลงานอัลบั้มชุดแรกชื่อชุด ญาญ่าญิ๋ง ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เธอก็มีผลงานกับช่อง สาม คือ The Face Thailand โดยเป็นหนึ่งในสาม mentor ร่วมกับพลอยเชอร์มานและเมธินีกิ่งพยมค่ะ หญิงรฐามีชื่อจริงแต่เดิมว่าวีรวรรณโพงาม เป็นลูกสาวของแม่น้อยโพงาม กับคุณพ่อสุบรรณสิงห์ชานนท์ เธอเป็นหลานของเทพโพงาม นักแสดงตลกซึ่งเป็นพี่ชายของคุณแม่ของเธอ เธอเข้ารับการศึกษาในระดับมัธยมศึกษาปีที่ห้า จากโรงเรียนเซนต์โยเซฟบางนา และสำเร็จการศึกษาระดับมัธยมศึกษาปีที่หก จากโรงเรียนพระหฤทัยคอนแวนต์ และอุดมศึกษาปริญญาตรี คณะมนุษยศาสตร์ เอกภาษาอังกฤษ จากมหาวิทยาลัยกรุงเทพ ปริญญาโทคณะเศรษฐศาสตร์ ภาควิชาเศรษฐศาสตร์ธุรกิจจากมหาวิทยาลัยกรุงเทพ เรียนภาษาอังกฤษที่ประเทศออสเตรเลียหนึ่งปีด้วยค่ะ หลังเข้าวงการพักหนึ่งเธอก็เปลี่ยนชื่อจากวีรวรรณและใช้ชื่อในวงการว่ารฐา จากการทายทักของหมอดู เธอเคยออกอัลบั้มเดี่ยวนะคะ ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ชื่ออัลบั้มญาญ่าญิ๋ง ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ อัลบั้มจี๊ด และปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ขอโทษนะคะ ขอโทษ หลังจากชิมงานด้านงานเพลงนะคะ เธอก็มาทำงานในด้านละครบ้างนะคะ โดยเธอเริ่มแสดงละครซิทคอมเรื่องระเบิดเถิดเทิงในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ฝากดินกลิ่นดาว ต้มยำลำซิ่ง The Sixth Sense สื่อรักสัมผัสหัวใจ แรงเงา ดาวเกี้ยวเดือน ภาพอาถรรพ์ เลือดมังกร สุดแค้นแสนรัก กำไลมาศ เสือชะนี เก้ง เชียนมีมี่รักเธอชั่วนิรันดร์ ตะวันยอแสง และศรีอโยธยาค่ะ ในขณะที่ภาพยนตร์เธอก็เริ่มมีผลงานตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะคะ กับภาพยนตร์เรื่องจันดาราปฐมบท Happy Family จันดาราปัจฉิมบท รับคำท้าจากพระเจ้า นางฟ้า จิตสัมผัส ทรี ดี ต้มยำกุ้ง ลูแปงยอดโจรกรรมอัจฉริยะ โกสคอย เกมปลุกผี และซิสเตอร์ กระสือสยามค่ะ ขอบคุณข้อมูลดีๆจากวิกิพีเดียด้วยนะคะ